สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดนะพี่นะสำหรับช่วงเช้าของวันศุกร์ครับผมมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผมสามร้อยบาทครับผมพร้อมส่งมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่นั้นใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมครับผมเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่า อี พี นี้เดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะครับผมอ่าเผื่อถูกใจองค์ไหนนะพี่นะ เดี๋ยวมันเริ่มเป็นพระทวด อ่าหลังหนังสือนะพี่นะนี่พระทวดหลังหนังสือรายการที่หนึ่งครับผมนี่ครับ อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็สององค์ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมนี่ เก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม นี่นี่จะเป็นรายการที่หนึ่งครับผมนี่ เป็นพอทวดหลังหนังสือครับผมนี่ นี่ครับ นี่เป็นรายการที่หนึ่งครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สอง อันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นครับผม เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นครับผมรายการที่สองครับผมเหรียญนี้ นะครับรายการที่สองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สามครับผมนี่ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนี่รายการที่สามครับผม นะครับรายการที่สามครับผมสามร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม นี่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมในเหรียญนี้ นี่จะเป็นรายการที่สี่ครับผม นี่ครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับผมเหรียญนี้ นี่ครับรายการที่สี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวด แต่นี้ออกปีนังนะพี่นะนี่ ออกเป็นปีนังนะครับผมนี่เป็นรายการที่ห้านะครับผม นี่ครับรายการที่ห้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่หก อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเจ๊กครับผมนี่ หลวงพ่อเจ๊กวัดวารีวงศ์ดงขุยเหนือนี่อยู่ทางเป็นหลวงพ่อทบนะพี่นะเนี่ย ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับผมนี่ นี่อำเภอชนแดนนะครับผมนี่ นี่ นี่เป็นหลวงพ่อเจ๊กวัดวารีวงศ์ดงขุยเหนือนะพี่นะนี่ ตำบลชนแดนนะครับผมนี่ เผื่อพี่ๆท่านใดทราบนะเหรียญเนี้ยครับผมเนี่ย นี่ เหรียญสวยๆเลยนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับผมเนี่ย นะครับรายการที่หกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่เจ็ดครับผมนี่ ปีสองห้าหนึ่งสามนะพี่นะเหรียญนี้นี่รายการที่เจ็ด นะครับปี สองห้าหนึ่งสามครับผมเหรียญนี้ นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปด อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไรนะพี่นะเนี่ย ได้เป็นเนื้อหาแบบนี้นะครับผมเนี่ย พิมพ์ทรงเหมือนพันรอดนะแต่องค์ใหญ่นะองค์ใหญ่กว่าพันรอดนะครับผม เนี่ยครับเป็นเนื้อหาแบบนี้ครับผมในรายการที่แปดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะพี่นะเนี่ย ได้เนื้อหาแบบนี้นะครับผมเนี่ย จะเป็นรายการที่เก้าครับผมเนี่ย นี่ครับรายการที่เก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะ นี่เป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะครับผมนี่ นี่ครับรายการที่สิบครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ด อันนี้เป็นพระปิดตา พิมพ์ปั้นเนื้อผงคุกลักนะพี่นะในรายการที่สิบเอ็ด เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อผงคุกลักครับผม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะนะ เพราะว่ากรอบส่องยากนะครับตรงเนี้ย เนี่ย รายการที่สิบเอ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสอง นี่ครับ เป็นรายการที่สิบสองนะพี่นะ นี่ครับรายการที่สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อรายการที่สิบสามอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงครับผมเนี่ย เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออ่าพ่อจงครับผมรายการอ่ะรายการที่สิบสามครับผมเนี่ย นี่ครับ นี่เป็นหลวงพ่อจงนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับรายการที่สิบสามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญรายการที่สิบสี่ อันนี้เป็นเหรียญอ่าพุทธจารย์มานะพี่นะ อ่าวัดสามปื้มครับผมนี่ เป็นเหรียญพุทธจารย์มาวัดสามปื้มครับผมรายการที่ สิบสี่ครับผมนี่ ปีสองสี่เก้าแปดนะครับผมนี่ เหรียญปีสองสี่เก้าแปดครับผม วัดสามปื้มนะครับผมนี่ รายการที่สิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะพี่นะ นะครับรายการที่สิบห้าครับผมเนี่ย อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีสองพันห้าร้อยครับผมเนี่ย นี่ครับ นี่ครับรายการที่สิบห้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบหก อันนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมเนี่ยหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับผม อ่ารายการที่สิบหกนะพี่นะ นี่ครับรายการที่สิบหกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นนางกวักรายการที่สิบเจ็ด เดี๋ยวต้องแกะนะพี่นะเพราะว่านี่เป็นปิดด้านหลังเลยใส่ตลับมาอย่างนี้ นี่ครับผมเนี่ยเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะอ่าเป็นนางกวักนะครับผมเนี่ย นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม นี่ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบแปด นี่ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบแปดครับผมองค์นี้ นี่ครับรายการที่สิบแปดครับผมสามร้อยบาทครับผม อ่าต่อไปเป็นหลวงปู่ทวด หลังเตารีดรายการที่สิบเก้าครับผมนี่ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่สิบเก้าครับผมองค์นี้ นี่ครับรายการที่สิบเก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสองครับ อันนี้เหมือนจะมีตา ตาปั๊มนะพี่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันมีตาปั๊มนะครับผมเนี่ยเนี่ย เห็นลางๆอยู่นะพี่นะเนี่ย นี่รายการที่ยี่สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสามครับผม ครับรายการที่ยี่สิบสามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ยี่สิบสี่ นี่องค์นี้นี่เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแล้วนะพี่นะ นี่ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมองค์นี้ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้าครับผม อันนี้เขาเลี่ยมแบบเปิดหน้านะพี่นะเนี่ยองค์นี้ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเจ็ด อันนี้จะเป็นร้อยปีหรือเปล่าไม่นะเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับ รายการที่ ยี่สิบเจ็ดครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่ครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับผม สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเก้า นี่ครับ นี่ครับอันนี้รายการที่ยี่สิบเก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบครับผมนี่ เป็นพระสมเด็จรายการที่สามสิบนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สามสิบครับผมสามร้อยบาทครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะพี่นะเดี๋ยวมีอ่ารายการพิเศษนะ อ่าเรียกได้ว่าเป็นถุงเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผม เอาให้ดูนะพี่นะแป๊บหนึ่งนะพี่นะ อ่าวันนี้เดี๋ยวต่อท้ายด้วยรายการพิเศษเลยแล้วกันนะวันนี้อ่า มาจัดให้กันสำหรับช่วงเช้านะพี่นะอ่า เอาเป็นว่าวันนี้รายการพิเศษเป็นแบบถุงๆเลยนะพี่นะนี่เป็นแบบถุงๆแบบนี้เลยนะนี่ นี่ อันนี้ชุดนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเป็นเขียนเป็นชุดที่ สามสิบเอ็ดแล้วกันนะพี่นะอ่าเผื่อพี่ท่านใดถูกใจชุดไหนนะ เอาชุดละสามร้อยบาท นะชุดละสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมนี่ ชุดละสามร้อยบาทอันนี้เป็นชุดที่สามสิบเอ็ด อ่านี่ สามสิบเอ็ดนะพี่นะเนี่ย อ่าชุดละสามร้อยบาทนะเนี่ยอ่ะ วันนี้ผมมีมาแบ่งปันนะพี่นะอันนี้เป็นชุดที่สามสิบเอ็ดนะครับสองชุดห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะอ่า วันนี้ก็เผื่อพี่ท่านใดชอบอันไหนนะนี่ อันนี้เป็นชุดที่สามสิบสอง แจ้งผมเป็นชุดมาได้นะเพราะว่าแต่ละชุดจะไม่เหมือนกันนะครับผมเป็นเพราะว่าผมใส่พระไปจะไม่เหมือนกันนะมากน้อยก็แล้วแต่ชุดนะครับผมนี่ นี่ อันนี้จะเป็นชุดที่สามสิบสองนะครับผมนี่ นี่ นี่มากน้อยแล้วแต่ จะใส่ไปนะพี่นะเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นชุดที่สามสิบสองนะครับต่อไปเป็นชุดที่สามสิบสามนี่ ชุดที่สามสิบสามก็มีอะไรมั่งไม่รู้นะพี่นะเนี่ย เนี่ยมากน้อยไม่เท่ากันนะครับผมเนี่ย ถูกใจชุดไหนก็ โทรมาสอบถามกันได้นะนี่ เอาสามสิบสามมาชุดละสามร้อยสองชุดห้าร้อยครับผมเนี่ยไปไวๆเลยนะพี่นะเพราะว่า ผมเตรียมมาให้หลายชุดนะเช้านี้เพราะว่าเมื่อวานเห็นถามมากันเยอะนะอ่าวันนี้จัดมาให้อันนี้เป็นชุดที่สามสิบสี่นะ เนี่ย เนี่ย ดูคร่าวๆเอานะพี่นะ อ่า มากน้อยก็ อันนี้ แล้วแต่ถุงนะครับผมนี่ชุดที่สามสิบสี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่สามสิบห้านี่ นี่ นี่ อ่ะ เผื่อใครมีมุมนะพี่นะอ่า เนี่ยเผื่อใครมีมุมนะครับผมนี่ อ่าผมก็ให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่าถ้าออกมาเป็นองค์น่าจะไม่จบนะพี่นะนี่ อ่า ชุดที่สามสิบห้าครับผมนี่ ต่อไปเป็นชุดที่สามสิบหก อันนี้ถุงน้อยแต่ของเยอะนะพี่นะนี่ ถุงน้อยแต่ของเยอะนี่อะไรมั่งไม่รู้เนี่ยเหรียญหลวงพ่อแช่มเม็ดแตงชุบเงินลงยาสีชมพูอ๋อ นี่นะอยู่ถุงนี้ด้วยนะนี่ อ่า สามสิบหกครับผมนี่ชุดนี้สามสิบหกครับผม อ่าต่อไปเป็นชุดที่สามสิบเจ็ด อืมเอ้ย อะไรมั่งไม่รู้นะพี่นะเนี่ยใส่ให้ ว่าจัดใส่ให้มากน้อยก็เลือกกันเอานะครับผมนี่ นี่ถือว่ามาแบ่งปันนะครับผมเผื่อใครมีมุมนะครับผมนี่ ชุดที่สามสิบเจ็ดครับผมนี่ สามสิบเจ็ดครับผม ชอบใจถูกใจชุดไหนก็จัดมาได้เลยนะพี่นะต่อไปเป็นชุดนี่อันนี้ชุดสมเด็จครับผม นี่ชุดที่สามสิบแปดนี่ นี่ครับชุดที่สามสิบแปด นี่ครับผม ต่อไปเป็นชุดที่สามสิบเก้า นี่ครับ ชุดที่สามสิบเก้านี่ นี่ ชุดที่สามสิบเก้านะครับผมนี่ตัวเลขมันไม่ใช่นะพี่นะนี่ ต้องเขียนถุงไว้อย่างนี้นะครับผมนี่นั้นเป็นตัวเลขยี่สิบอยู่ในถุงนะอันนี้เป็นชุดที่สามสิบเก้านะต่อไปเป็นชุดสุดท้ายครับผมชุดที่สี่สิบวันนี้มีมาสิบชุดครับผมนี่ นี่ชุดที่สี่สิบนะ นี่ สองชุดห้าร้อยบาทนะพี่นะอ่านี่ อันนี้เป็นชุดที่สี่สิบนะครับผม อ่าเขียนเป็นชุดไว้ให้อ่า เห็นพี่ๆถามกันมาเยอะนะว่าไม่มีพระชุดเหลือแล้วหรอนี่จัดให้แล้วนะเช้านี้สิบชุดนะครับผมอ่าใครเหมาสิบชุดโทรมาสอบถามกันได้นะพี่นะอ่าหรือว่าใครอยากได้ทั้งสิบชุดเลยเนี่ยโทรมาสอบถามกันได้ครับผมอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ